วันนี้เว้นอะไรอ่ะ อุ๊ย อะไรอ่ะ เปิดภารกิจไอเทมรับสูงสุด หนึ่งพัน บาท อีเวนต์ลด อีเวนต์เล่นพิเศษเขาจะเสียรับของรางวัลพิเศษมากมาย มีสิ่งที่เข้ามาเนี่ยก็จะมี jetpack แกนแม่เหล็ก แล้วก็ปืนฟองสบู่ดิสชาร์จ อ่า skill เนี่ยถ้าให้เดานะ กักขังฟองแล้วก็ตัดชาร์จ อันนี้แบบปืนเราใช้ถูกนิรเทศ อือฮึ เปิดภารกิจพิเศษไอเทมแห่งความสุข หืม น่าสนใจแฮะ อัน อันนี้เป็นร่าง อ่าฮะ เปอร์เซ็นต์ไม่ต่างกัน แต่เรามาดู jetpack แกนแม่เหล็กกันดีกว่านะฮะ skill ก็คือ เมื่อตกพื้นที่ผ่านทางข้ามโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยกเว้นค่าผ่านทาง และไปที่พื้นที่ที่ต้องการทันที อืม มึงสร้างไม่ใครใช้ อีก skill คือก็คือเมื่อก่อสร้างหรือตกได้มากของตัวเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะดูดสีช่องหน้าหลัง เหมือนเป็นดูดธรรมดาโง่ๆก็มีการตายนิดหน่อย อีกอันหนึ่งก็จะเป็นฟองสบู่ดิชาร์จ อ่าฮะ มีเอฟเฟกต์ผลกระทบ แล้วก็ เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย เหมือนที่ฉันเดาเปียบเลยก็คือมี skill กักขวางฟองแล้วก็ตัดชาร์จ เดี๋ยวเมื่อกี้ฉันเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้ เนี่ย มันไม่เอาออกไปอีกเหรอ เอาออกไปเถอะ เอาตรง ปัญหา skill แกนแม่เหล็ก ทีมงานได้พบปัญหา skill แกนแม่เหล็กที่ได้เปิดตัวในเกม เมื่อสักครู่นี้เราได้พบคำอธิบาย skill ที่ส่วนที่หายไป และเกิดความเราจึงแจ้งให้ผู้เล่นทราบว่าการแสดงผล skill ของ jetpack แกนแม่เหล็ก ถูกจำกัดสองครั้ง ถามว่าอีเวนต์นี้น่าทำไหม คือ skill มันเป็น skill ที่แบบ คือปืนฟองสบู่เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะ แต่มันก็มันเปลืองเพชร ส่วน E Jetpack เนี่ย มันสำหรับแบบคนที่ไม่ค่อยมีจี้โดนค่าผ่านทางอะไรแล้วก็สามารถหาทำได้ คือถ้า Jetpack เนี่ยมัน buff มาให้แบบ ให้สามารถที่จะกักขังแบบขังกรงได้แบบดูดแล้วขังกรงอย่างนี้ใช่ว่ามันจะเก่งกว่านี้เยอะเลย มันก็แค่ skill ยกเว้นค่าผ่านทางอันนึง แล้วก็ อ่า แล้วก็ดูดสีช่องหน้าหลังแค่เนี้ย คือมัน มันไร้สาระ มันไร้ประโยชน์เว้ย ถ้าใครทำอีเวนต์ก็ขอให้โชคดีนะครับ